สวัสดีครับพบกับผมโนรัสในช่อง NRLife Channel นะฮะและในคลิปนี้เนี่ยผมจะออกมาพูดขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆๆเลยนะครับผมที่กดติดตามจนตอนนี้เนี่ยผมมาถึง สามพัน Sub แล้วคือ ผมยังจำวันแรกได้เลยจุดเริ่มต้น ที่ผมสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาและ ผู้ติดตามผมเนี่ยมีแค่ผมแล้วผมก็บังคับเพื่อนผมอีกประมาณ สามสี่ คนให้มากดติดตามผม <laughs> ก็ไม่ถึงสิบ sub อ่ะ แล้ววันนั้นผมก็ตัดสินใจลงคลิปวิดีโอไปแล้วก็นั่งมองดูช่องน้อยๆของตัวเองที่มีผู้ติดตามอยู่ไม่ถึงสิบคนยอดวิวมีอยู่ประมาณสามวิวซึ่งผมเองหนึ่งวิวแล้วก็บังคับเพื่อนอีก สองสาม คนมาดูประมาณ สามสี่ วิวอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็นั่งมองตัวเองแล้วก็แบบ มันเป็นช่องเล็กๆที่สักวันหนึ่งมันคงจะขึ้นหลักพันได้เนาะตอนนั้นนะตอนนั้นผมคิดแค่ หนึ่งพัน เพราะมันเป็นกฎของ YouTube ไงเป็นช่องที่มันสามารถขึ้นไปถึง หนึ่งพัน Subscribe ได้ถ้ามันถึง หนึ่งพัน Subscribe ได้เนี่ยผมคงจะแบบโหเราประสบความสำเร็จแล้วแน่ๆเราเปิดสร้างรายได้แล้ว ตอนนั้นมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะในการทำ หนึ่งพัน Sub สมัยตอนเริ่มนะแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะสำหรับคนที่มีคอนเทนต์อยู่แล้วมันจะง่ายแต่ถ้าคนที่แบบไม่มีอะไรจริงๆผมว่ามันก็มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ ต้องต้องต้องทุ่มเทนิดนึงอ่ะเออทีนี้เนี่ย พอ ผม มาถึงจุดที่ถึง หนึ่งพัน sub พอผมถึง หนึ่งพัน sub เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันแบบดูแบบเฮ้ย หนึ่งพัน sub แล้วเว้ยโคตรดีใจอ่ะ หนึ่งพัน sub แล้วเราผ่านหนึ่งเงื่อนไขแล้วเราเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขนู่นนี่นั่นหลังจากนั้นผมก็ผ่านมาถึง สี่พัน ชั่วโมงที่ผมผ่าน สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมตอนที่ผมผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยโอ้โห หนึ่งพัน sub สี่พัน ชั่วโมงโคตรดีใจเลยผ่านแล้วทีนี้เราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วจะได้รู้สักทีว่าไอการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube เนี่ยมันจะได้เงินสักแค่ไหนมันโอ้โหมันสุดยอดมากเราจะได้ทำตามทางนี้มันเหมือนแบบความฝันของเรามันประสบความสำเร็จทางนึงแล้วอะที่เหลือเราก็แค่ทำคอนเทนต์ให้มันดีให้มันมีคนดูเพื่อที่จะได้เงินไงเข้าใจป่ะ <laughs> แต่เงินนั้นอะมันไม่ได้เป็นเงินที่แค่ทำโยนๆแล้วก็เอาเงินมาคือเราอะเงินที่ผมได้มานะส่วนใหญ่นะผมจะเอามาลงกับพวกไอ้นี่มากกว่านะเหมือนแม้แต่ตอนที่ผมเนี่ยได้ไปทำงานประจำเนี่ย สิ่งที่มันทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจไปทำงานประจำก็คือผมอยากจะเก็บเงินเพื่อที่จะเอามาทำ YouTube เหมือนกันนะตอนที่ผมไปทำงานประจำผมก็ทำงานแล้วก็เงินได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เอามาซื้ออุปกรณ์ใหม่นะผมซื้อคอมเพราะว่าไอ้คอมเครื่องเก่าผมเนี่ยมันตัดต่อแทบจะไม่ได้ผมซื้อคอมผมซื้อกล้องนะแล้วก็ซื้อพวกอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยไอ้ฉากเขียวนี้ก็ซื้อมาแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามเอามาลงทุนกับพวกนี้เพื่อที่ทำให้คุณภาพของคลิปผมเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นก่อนส่วนไอ้หวังผลเนี่ยก็เอาไว้ท้ายๆเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเงินที่มันเข้ามาส่วนใหญ่จาก YouTube เนี่ยผมกะจะเอามาพัฒนาช่องให้มันดีก่อนทีนี้ถามว่าตอนนี้เนี่ยผมมาถึงจุดที่ผมรู้สึก สุดยอดหรือว่าถึงจุดที่ผมโอเคที่สุดหรือยังมันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะคือตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยก้าวผ่านจุดเริ่มต้นเริ่มต้น <laughs> เรียกว่าเริ่มต้นเริ่มต้นนะไม่ใช่แค่เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือจุด หนึ่งพัน sub สี่พัน ชั่วโมงมาได้ใช่ไหมแล้วมันก็มาถึง สองพัน sub พอมาถึง สองพัน sub มันก็มาถึง สามพัน sub เพื่อนๆเชื่อป่ะตอนที่ผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน sub ที่ผมพยายามทำ หนึ่งพัน sub เนี่ยผมใช้เวลาเกือบหนึ่งปีนะฮะในการทำ หนึ่งพัน sub คือ โหแทบจะหนึ่งปีเลยอะกว่ามันจะถึง หนึ่งพัน sub และหลังจากนั้นน่ะผมใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งปีในการทำเป็น สองพัน sub และผมใช้เวลาอีกไม่ถึงครึ่งของครึ่งปีในการทำเป็น สามพัน sub ซึ่งพอเราผ่าน หนึ่งพัน sub มาได้ผ่าน สองพัน sub มาได้เนี่ย sub มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยอย่างวันที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมากกว่า สามพัน sub แล้วแหละมันคงไม่ใช่หยุดที่ สามพัน หรอกก็ลองดูข้างล่างนะฮะว่าตอนนี้กี่ sub <laughs> คือมันมันมันจะผ่าน สามพัน sub ยอด sub ของผมมันขึ้นเรื่อยๆขึ้นทุกวันเพราะว่าช่องของผมเนี่ยมันมีคลิปที่ สามารถให้คนเนี่ยเข้ามาดูได้เรื่อยๆหมายถึงว่าคลิปนั้นทำงานเรื่อยๆอยู่ประมาณ กี่คลิปวะ สอง สอง สองถึงสามคลิปอ่ามีห้ามดูการ์ตูนมีอะไรนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ คืออะไรแล้วก็มีเทคนิคการผ่าน สี่พัน ชั่วโมง อันนั้นอะสามคลิปนั้นเนี่ยคือจะทำงานทุกวันเลยถ้าเป็นคนแบบเป็นพนักงานนะเปรียบเทียบถ้าคลิปพวกนั้นคือพนักงานในบริษัทของผมนะไอ้สามคลิปนั้นนี่คือเป็นพนักงานที่ขยันมากฮะและไอ้คลิปที่เป็นพนักงานดีเด่นอันดับหนึ่งเลยก็คือ หนึ่งพัน sub สี่พัน ชั่วโมงทำยังไงให้หาอันนั้นเนี่ย เป็นพนักงานดีเด่นของผมเลยนะว่าแบบมัน มีคอมเมนต์เข้ามาทุกวันใช่ป่ะมียอดวิวเพิ่มขึ้นทุกวันทำให้คนเนี่ยเข้ามาเห็นช่องผมมากขึ้นเข้ามากดติดตามช่องผมมากขึ้นทุกวันจากคลิปนั้นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำคลิปที่เกี่ยวกับการทำ YouTube อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอผมเล่าแล้วเนี่ยพอมีคนให้ความสนใจก็โอเคแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเล่าเป็นการ์ตูนไงแต่พอตอนนี้มันออกมาเล่าเป็นหน้าผมใช่ป่ะพอมันออกมาเล่าเป็นหน้าผมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ก็ต้องค่อยๆพยายามไปใช่ป่ะเล่ายังไงให้มันสนุกเล่ายังไงให้มันแบบคนดูแล้วรู้สึกว่าชอบเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเล่าเนี่ยผมก็พยายามเล่าให้ผมเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะแบบไม่ได้เฟกไม่ได้แบบสวัสดีครับเหมือนตอนแรกๆที่ผมพยายามผมกลัวในการออกหน้ากล้องไงตอนนั้นอะคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเฟกหรอกแต่มันกลัวการออกหน้ากล้อง เนี่ยตอนนี้ร้อนก็คือร้อนจริงนะ <laughs> เพราะวันนี้ผมจะถ่ายคลิปประมาณ สองสาม คลิปและนั่นแหละครับคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าตอนนี้มันถึง สามพัน sub แล้วตอนที่มันถึง สองพัน sub เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปออกมาแต่ สามพัน sub เนี่ยผมเพิ่งคิดได้แหละจริงๆแล้วว่าผมกะว่าทุกๆ หนึ่งพัน sub เนี่ยผมจะทำคลิปออกมาถ้าทันนะนะ <laughs> คืออนาคตก็อาจจะเป็นไปได้ป่ะแบบกระโดดจาก สามพัน ถึง ห้าพัน เลยอันนี้อ่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่มองโลกในแง่ดีไว้ก่อนคือถ้าถ้า sub มันเพิ่มขึ้นแบบเร็วๆอย่างนั้นนะก็โอเคแต่แต่ถ้ามันหยุดที่ตรงไหนเนี่ยผมก็กะจะทำนะทำแบบเฮ้ยพอมันถึงจุดนี้ทำไว้ว่าเอ้ยตรงนี้เรา sub ประมาณนี้นะเฮ้ยพอถึงจุดนี้ตรงนี้เรา sub ประมาณนี้นะเพื่ออะไรเพื่อวันนึงเนี่ยวันที่เราไปถึงระดับแบบไกลๆไกลไกลไกลเรื่อยๆใช่ป่ะผมสามารถย้อนวิดีโอกลับมาดูได้เว้ยว่าแบบอ๋อวันที่เราถึง หนึ่งพัน sub เนี่ยนี่คลิปนี้วันนี้ที่เราลงวันที่เราลง สามพัน sub เนี่ยอ๋อนี่ไงคลิปนี้คลิปนี้เราลงตอนที่เราถึง สามพัน sub แล้วเดี๋ยว ห้าพัน sub อ๋อคลิปนี้เราลง ห้าพัน sub ซึ่งปีนี้เนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าผมเนี่ยจะเอาให้ถึง ห้าพัน sub นะฮะเพราะว่า ผมตั้งเป้าหมายไว้ <laughs> ก็เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยที่ใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะรับรองว่าช่องผมเนี่ยมันจะมีอะไรมันเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนเลยจริงๆผมพยายามหาพยายามคิดคอนเทนต์อะไรเนี่ยเข้ามาเล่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 าให้เพื่อนๆฟังอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นเหมือน creator ถามว่าเรียกว่า create ตัวเองว่า creator ได้ไหมผมก็เรียกตัวเองว่า creator ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะ YouTube เนี่ยตัว Google YouTube ที่เป็นตัว partner ของ YouTube เนี่ยส่งอีเมลมาหาผมว่าผมเป็น creator ไงแสดงว่าผมก็เป็น creator <laughs> คือหลังจากเราเปิดสร้างรายได้แล้วเขาก็จะส่งมาว่ายินดีต้อนรับสู่ creator แสดงว่าเราก็เป็น creator แล้วนะฮะแต่ใครที่ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ถามว่าเป็น creator ไหมก็เป็น creator เหมือนกันนะฮะเพราะว่าใครที่ทำงานอย่างนี้เนี่ยทำคลิปลงมี creative แล้ว creator คืออะไรคนที่เราพยายามคิดคลิปเราพยายามสรรหาอะไรเนี่ยมานำเสนออะไรเงี้ยก็คือ creator หมดเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าอนาคตเนี่ยมันก็จะไปไกล ห้าพัน โอเคพอ ห้าพัน ก็เดี๋ยวตั้งเป้า หนึ่งหมื่น แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึง ถึงถึงเรื่อยๆฮะถึงเรื่อยๆเท่าที่ผมจะยังคงมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังคงทำได้อยู่โอเคและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่อยากจะออกมาขอบคุณจริงๆแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะบางคนเนี่ยตามผมมาตั้งแต่แรกๆผมจำได้นะไม่ใช่ผมจำไม่ได้เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ผมเนี่ยคอมเมนต์แบบคลิปนี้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 คือตอนที่ผมดูอ่ะผมรู้เลยว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนี้เนี่ยเฮ้ยตามผมจริงๆจังๆเฮ้ยคนนี้ตามผมเฮ้ยคนนี้เขาดูผมทุกคลิปเลยเฮ้ยคนนี้มาดูคลิปนี้ด้วยเฮ้ยคนนี้คือผมจำได้นะเว้ยว่าแบบเฮ้ยคนนี้เขาตามผมมาตั้งแต่ตอนไหนคนนั้นเขาตามผมตั้งแต่ตอนไหนคือผมจะไม่โกหกว่าผมจำได้ทุกคนเพราะว่า สามพัน คนอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่ามีใครบ้างแต่คนที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆเข้ามาพูดคุยบ่อยๆหรือว่าเข้ามาทักบ่อยๆเนี่ยผมจำได้บางคนผมไม่รู้ชื่อนะแต่ผมจำชื่อช่องได้บางคนเนี่ยเขาทำช่อง YouTube เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะมีนะคนที่ทำช่อง YouTube เหมือนกันที่ตามผมก็ค่อนข้างเยอะผมก็จะเข้าไปดูช่องของพวกเขาเหมือนกันนะเวลาที่ผมแบบนั่งๆอยู่แล้วแบบเอ้ยวันนี้นั่งดูอะไรดีส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นคนประเภทนั้นแหละ <laughs> ผมเป็นคนประเภทที่ชอบไปดูช่องคนที่มาคอมเมนต์ช่องของผมแบบเข้าไปดูแล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้ทำคอนเทนต์อย่างนี้เฮ้ยน่าสนใจว่ะเฮ้ยคนนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนี้อ๋อคนนี้ทำคอนเทนต์อย่างนี้อะไรเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้เอามาพัฒนาตัวเองด้วยแล้วแบบเฮ้ยดูว่าไอ้คอนเทนต์นั้นๆถามว่า creator ใหญ่ๆดังๆผมดูไหมผมก็ดูแต่ว่าผมก็จะไปดู creator ที่เขาพยายามเหมือนกันนะฮะก็เข้าไปเป็นกำลังใจเข้าไปให้ กำลังใจเขาเหมือนกันนะครับผมโอเคและสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนผมออกมาพูดแค่นี้แหละออกมาขอบคุณเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมน่าจะถ่ายต่อวันนี้แหละแต่ดูเหงื่อผมเนี่ยผมขอไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ